แมนยูว่าไงเบติสตัดสินใจแล้ว อนาคตแอนโทนีหลังพาทีมลุ้นแชมป์ยุโรป ก่อนหมดสัญญายืมตัวฤดูกาลนี้ล่าสุด อังเครอาโรออกมาพูดถึงอนาคตของแอนโทนีกับเรอัลเบติสว่าผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาได้เสนอชื่อเขาให้พิจารณาแล้ว มันเป็นวิธีที่ลงทุนไม่มาก เพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายเงินเดือนเกือบทั้งหมด นักเตะต้องการมาอยู่กับเบติสมันเป็นการยืมตัวนานล้วน มันถูกมากสำหรับเบติสและไม่มีทางเลือกอื่นในการเจรจาใด ๆ การรั้งแอนโทนีไว้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก เราจะหารือกับแมนยูเพื่อขยายสัญญายืมตัวออกไปอีก1 ปี เพื่อจะได้แบ่งส่วนแบ่งของนักเตะ มันขึ้นอยู่กับการดูแนวโน้มของนักเตะและแมนยูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นคนกลั่นกรองก่อน จากนั้นการเจรจาเรื่องนักเตะก็จะเริ่มขึ้น แต่ยังอีกนาน นอกจากนี้ตอนนี้นักเตะก็อยากคว้าแชมป์กับเบติสเมื่อถึงเวลาและฤดูกาลจบลง เขาจะสามารถจัดการในส่วนของตัวเองได้หากมีออปชั่นนี้เปิดขึ้น ทั้งนี้เคยมีข่าวว่าแมนยูต้องการปล่อยแอนโทนีในรูปแบบขายขาดเท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยค่าตัวไม่ต่ำกว่า 40 ล้านปอนด์ 1,720 ล้านบาท ซึ่งต้องรอดูกันต่อไปว่าเรอัลเบติสจะเจรจายืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลสำเร็จหรือไม่